มาครับส้มตำปลาร้าครับวันนี้ ส้มตำปลาร้าแซ่บๆครับ อืมมะนาวแซ่บๆครับ ใส่บักกอกด้วยครับ อื้อหือ อื้อหือ
มันคือขนม
น้ำตาลนิดผงนัวหน่อยน้ำปลาหน่อย อืม น้ำปลาร้ามา น้ำปลาร้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าอืม เอาครับเต็มที่เลยครับ ผงนัวนิดนึงครับเพื่อความนัว อืม มาครับ
ไม่เอาอันนี้ อันนี้กินไม่ได้ อันนี้วางไว้ข้างนอก
เส้นมะกอครับดูครับ
อันนี้กินไม่ได้
กรอบๆเลยครับ
นะกินไม่ได้
มะกอบ้านเพื่อนครับเพื่อนให้มาสองลูก
มันผิดกฎหมาย
เดือนหนึ่งก็ไม่สุกครับอันนี้เดือนหนึ่งแล้ว แค่เหลืองๆกรอบๆเลยครับ กรอบมาก
อันนี้กินไม่ได้ใช่ไหมแม่นะ
มะกอบ้านเพื่อน อร่อยจริงๆ
กินไม่ได้เลยนะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอเว่น มาเอเว่นเนี่ยเอเว่น ไอ้นนทำให้
น้ำตาลจะช่วยปลาแผ่น
จะชู่เหรอ ทำให้แม่เข้ามาได้เออเดี๋ยวกินเบอร์เดี๋ยวดีก็ก็ไม่กิน ไปชู่ก็ชู่ ก็ชู่ไปชู่ ชู แซ่บเปล่า มานนทำความไม่เสร็จแล้วตำตำไทยด้วยนะ ตำไทยแบบไม่เผ็ดมันต้องใส่พริกอะ
อื้อหือตำปลาร้าไม่มีแต่ตำปลาร้าตำไทยมีเนี่ย
ตำไทยมันนุ่นๆ
อืม ครกน้อยร้อยล้านครับ นะครับแซ่บๆ